เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ยุทธการนรก ช่องบก มีชื่อเรียกเป็นภาษาทางราชการในยุคนั้นว่าสามเหลี่ยมมรกต ส่วนภาษาทางทหารในยุคสมัยก่อนเรียกช่องบกว่าเนิน สี่ศูนย์แปด เนิน สี่ศูนย์แปด หรือช่องบกที่บ้านนั้น ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างพรมแดนไทยของสามประเทศได้แก่ ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศไทย ช่องบกหรือเนิน สี่ศูนย์แปด ในช่วงของประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่โดยประมาณ สิบสอง ตารางกิโลเมตร มีเทือกเขาพนมดงรักกั้นเป็นเขตแดนของทั้งสามประเทศไว้ ลักษณะภูมิประเทศแถบนั้นเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน เป็นป่าดงดิบที่หนาทึบ ยากต่อการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนพลเมืองของทั้งสามประเทศ แต่ถึงแม้ว่าพื้นที่แถบนั้นจะเป็นป่าดงดิบ มีเทือกเขาน้อยใหญ่ขวางกั้น เป็นอุปสรรค แต่ผู้คนทั้งสามประเทศก็ยังคงดั้นด้นเดินทางรอนแรมไปมาหาสู่กันได้ อย่างปกติสุขเรื่อยมา แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนบ้านของประเทศไทยคือประเทศลาวกับประเทศกัมพูชา มีปัญหาในระบอบการปกครอง ถูกประเทศมหาอำนาจในแถบเอเชียอาคเนย์เข้ามาแทรกแซงยุยงปลุกปั่นกิจการภายใน จึงทำให้ประชาชนพลเมืองของทั้งสองประเทศแตกออกเป็นฝักฝ่าย ซึ่งมีทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชาหรือที่เรียกกันว่าประเทศเขมรในยุคนั้น คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประชาชนพลเมืองแบ่งกันเป็นกวน เป็นก๊ก เป็นกลุ่ม แบ่งกันออกเป็นฝ่าย มองเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งผมผู้บรรยายมองดูแล้ว มีความรู้สึกว่าไม่แตกต่างไปจากประเทศไทยในยุคพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงยุคพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สักเท่าใด คือต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างต้องการเป็นใหญ่ในแผ่นดิน อยากมีอำนาจเหนือประชาชน ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าตนเองนั้นไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิด แต่พอท่านเหล่านั้นถูกกิเลสเข้าครอบงำจิตใจ และคิดไปเองว่าตนนั้นมีอำนาจเหนือประชาชน มีกำลังคนพร้อมอาวุธอยู่ในมือ และมีเงินมากมายหลายหมื่นล้าน ย่อมกระทำสิ่งใดก็ได้ เมื่อต่างคนต่างคิดตามที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้น จึงทำให้ผู้คนเหล่านั้นเกิดข้อขัดแย้งกันตามมา และเกิดปัญหาลุกลามใหญ่โต จนกลายเป็นปัญหาของประเทศ เมื่อเกิดปัญหารุนแรงขึ้นภายในประเทศ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องหาทางแก้ไข แต่ยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเหมือนยุงทะเลาะกัน ในที่สุดผู้มีอำนาจวาสนาของประเทศกัมพูชา หรือประเทศเขมรในยุคสมัยนั้นก็แตกออกเป็นสามฝ่ายคือ ฝ่ายเขมรแดง ฝ่ายของรัฐบาล ฝ่ายของเขมรเสรี เมื่อตกลงแก้ปัญหาร่วมกันไม่ได้ในที่สุดเขมรทั้งสามฝ่ายก็จับปืนยืนขึ้นประหัตประหารกันเอง เกิดการสู้รบเกิดสงครามกลางเมืองขึ้น ภายในประเทศกัมพูชา คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด การสู้รบที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นการสู้รบภายในประเทศกัมพูชาเอง รบกันเองฆ่ากันเอง ประเทศไทยไม่เกี่ยว การสู้รบในยุคแรกยืดเยื้อยาวนานเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม จึงมีเสียงระฆังดังขึ้นมา จากเสียงระฆังที่ดังขึ้นมาในการสู้รบยกแรกคือหนึ่งปีแรกทำให้ชาวโลกได้รับรู้ว่ากองกำลังทหารเขมรแดงสามารถรุกรบชนะกองกำลังทหารเขมรเสรีของนายซอนซานและสมเด็จสีหนุได้อย่างขาดลอย เพราะกองกำลังทหารเขมรแดงสามารถยึดเมืองท่าและหัวเมืองต่างๆในกัมพูชาไว้ได้ทุกด้าน ยกเว้นกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาเพียงแห่งเดียว ที่กองกำลังทหารเขมรแดงไม่สามารถยึดไว้ในอุ้งมือได้ เมื่อยึดกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชายังไม่ได้ นั่นก็หมายความว่า ภารกิจที่กองกำลังทหารเขมรแดงได้รับมอบหมายจากผู้มีอำนาจสูงสุดในยุคนั้น ยังไม่สำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์ของผู้ออกคำสั่ง และเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้นำสูงสุด ของเขมรในยุคนั้น แผนการรบขั้นแตกหักจึงได้ถูกกำหนดขึ้นอีกครั้ง ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า แผนการทางยุทธการที่ผมได้กล่าวถึงคือแผนถล่มกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา นายเขียวสัมพันธ์และนายพลพจน์สมเด็จฮุนเซนผู้นำสูงสุดของเขมรแดงในขณะนั้นได้สั่งการให้กองกำลังทหารเขมรแดงนำกองทัพอันเกรียงไกรบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาไว้ในกำมือให้ได้ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า เมืองหลวงของกัมพูชาคือกล้องกัมปนาทไปด้วยเสียงปืนและเสียงระเบิดต่อจากนั้นไม่นานกองกำลังทหารเขมรแดงก็สามารถยึดกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาได้เป็นผลสำเร็จ และการบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาได้สำเร็จในครั้งนั้น ประชาชนพลเมืองคนเฒ่าคนแก่คนชราคนหนุ่มคนสาว รวมทั้งลูกเด็กเล็กแดง ต่างเทโยโห่ร้องดังก้องประเทศและก้องโลกเพื่อต้อนรับกองกำลังทหารเขมรแดง ปีศาจร้ายในคราบของนักบุญ สาเหตุที่ประชาชนคนกัมพูชาต่างชโยโห่ร้องต้อนรับกองกำลังทหารเขมรแดงก็เพราะว่าประชาชนผู้คนเหล่านั้นดีใจและคิดว่าเมื่อกองกำลังทหารเขมรแดงสามารถยึดกรุงพนมเปญได้เป็นผลสำเร็จสงครามระหว่างชนชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันน่าจะสงบลงและยุติลงได้ แต่ประชาชนคนกัมพูชาในยุคนั้นคิดผิดอย่างมหันต์เพราะต่อจากนั้นไม่นานฝันร้ายของพี่น้องประชาชนคนกัมพูชา ก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อมีการปล่อยข่าวลวงแพร่สะพัด ไปทั่วทั้งเมืองหลวงกรุงพนมเปญว่าสหรัฐอเมริกาจะนำลูกระเบิดใส่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง มาทิ้งบอมณกรุงพนมเปญ เพื่อแก้แค้นกองกำลังทหารเขมรแดงที่ร่วมกับ ทหารเวียดนามเหนือและจีนต่อต้านทหารอเมริกาในสงครามเวียดนามและสงครามลาว จากการปล่อยข่าวดังกล่าวจึงทำให้ประชาชนคนกัมพูชาตื่นตระหนกตกใจทิ้งบ้านเรือนห้างร้านโรงแรมโรงงานอุตสาหกรรมหอบลูกจูงหลานจูงคนเฒ่าจูงคนแก่ชราหนีออกนอกกรุงพนมเปญเพราะว่า กลัวตาย พวกเขาเหล่านั้นถูกกองกำลังทหารเขมรแดงปีศาจร้ายจากนรกอเวจีหลอกล่อไล่ต้อนให้ออกนอกเขตเมืองหลวงกรุงพนมเปญ มุ่งหน้าสู่ชนบทที่ห่างไกล เมื่อถึงจุดหมายปลายทางที่ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้านั้นแล้วคือทุ่งสังหาร ทหารเขมรแดงก็เปลี่ยนจากมนุษย์ในคราบของนักบุญกลายเป็นปีศาจร้ายกระหายเลือดในทันที อาวุธปืนสงครามหลายชนิดหลายกระบอก ถูกมือสังหารของทหารเขมรแดงเหนี่ยวไกปืนลั่นกระสุนเข้าใส่พี่น้องประชาชนผู้น่าสงสารเหล่านั้น จากเสียงปืนในมือของทหารเขมรแดงที่ดังกึกก้องกัมปนาทขึ้นในครั้งนั้น ทำให้พี่น้องประชาชนคนกัมพูชาล้มตายไปสองล้านกว่าชีวิต ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คนกัมพูชาในยุคนั้นต่างสาปแช่งกลดาโคตรเหง้าของกองกำลังทหารเขมรแดงที่ทำให้ประชาชนพลเมืองผู้บริสุทธิ์ต้องล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และบาปกรรมนั้นมีจริงครับท่านผู้ฟังไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าเพราะสองปีต่อมาผู้นำของกองกำลังทหารเขมรแดงเกิดการหักหลังกันขึ้นกล่าวคือในกลุ่มผู้นำของเขมรแดงในยุคนั้น มีผู้ที่ฝักใฝ่เวียดนามรวมอยู่ด้วยได้ชักชวนกองทัพทหารเวียดนามให้เข้ามาร่วมรบในกัมพูชา และด้วยความที่เวียดนามนั้นเป็นประเทศที่กระหายสงครามอยู่แล้วเวียดนามจึงตอบตกลงที่จะนำกำลังทหารที่มีอยู่เข้ามาร่วมรบในประเทศกัมพูชา และในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีทหารเวียดนามจึงได้เคลื่อนกำลังบุกเข้ามาภายในประเทศกัมพูชาหลายแสนนายเพื่อกำราบและปราบกองกำลังทหารเขมรกลุ่มต่างๆรวมทั้งทหารเขมรแดงที่ยึดครองประเทศกัมพูชาไว้นานถึงสองปีเต็มการสู้รบเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าผัดกันรุกผัดกันรับอยู่ตลอดเวลา แต่ในท้ายที่สุดกองกำลังทหารเวียดนามก็สามารถบุกยึดหัวเมืองต่างๆ ของประเทศกัมพูชาไว้ได้ทุกทิศทางทุกด้าน ยกเว้น ทางด้านทิศตะวันตกและทางด้านภาคเหนือของกัมพูชา ที่เชื่อมต่อกับประเทศไทย เวียดนามไม่สามารถยึดได้ เพราะกองกำลังทหารเวียดนามไม่กล้าบุ่มบามบุกตะลุยเข้ามาในแผ่นดินไทย อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวทหารไทยก็เป็นได้ ในขณะนั้นหน่วยความมั่นคงของฝ่ายไทย ได้จ้องมองและวิเคราะห์ท่าทีของเวียดนามอยู่อย่างเงียบๆเหมือนเสือซุ่มรอตะปบเหยื่อเมื่อไม่กล้าบุ่มบามบุกรุกเข้ามาในแผ่นดินไทยแล้วแต่ทหารเวียดนามไม่ยอมถอนกำลังถอยออกจากแนวป่าใกล้ชายแดนไทยเช่นกัน ตรงกันข้าม กองกำลังทหารเวียดนามกลับใช้ยุทธวิธีรบแบบกองโจรคือ นำกำลังพล หกถึงสิบสอง นายออกซุ่มโจมตีกองกำลังทหารเขมรสามฝ่ายและกองกำลังของฝ่ายไทยอยู่บ่อยครั้ง จนทหารไทยและทหารกัมพูชาบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อจากนั้นกองกำลังทหารเวียดนามก็ใช้ความเก๋าเกมกว่าค่อยๆนำกำลังรุกคืบคานเคลื่อนที่เข้าหาทหารเขมรที่อาศัยอยู่ในป่าใกล้พรมแดนไทยอย่างช้าๆแบบค่อยเป็นค่อยไป ท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่ครับว่ากว่าที่ทหารเวียดนามเฮงสำลินจะนำกำลังบุกเข้าประชิดติดกองกำลังเขมร ที่บริเวณพรมแดนไทยได้ทหารเวียดนามใช้เวลานานถึงเจ็ดปีเต็มความอดทนอดกลั้นของทหารเวียดนามนั้นค่อนข้างสูงมาก เมื่อนำกำลังลุกเข้าประชิดติดพรมแดนไทยได้แล้วก็ย่ำเท้าบุกเข้าโจมตีกองกำลังของเขมรสามฝ่ายที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ใกล้แนวชายแดนไทย สงครามการต่อสู้แย่งชิงดินแดนเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทหารกัมพูชาสู้ไม่ได้ หลบหนีเข้ามากบดานยังเขตไทย ฝ่ายกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินเห็นกองกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาหลบอยู่ในเขตแดนไทยก็เคลื่อนกำลังตามติดหมายปิดชีพของทหารกัมพูชาให้ได้ และก็ทำได้เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าการสู้รบในครั้งนั้น กัมพูชาได้ถอดใจถอยร่นเข้ามาในแผ่นดินไทยและถูกทหารไทยตะเพิดให้กลับเข้าไปสู้รบในดินแดนของกัมพูชาต่อ แต่จะสู้รบอย่างไรทหารของกัมพูชาก็ไม่สามารถต่อสู้กับกองกำลังอันเกรียงไกรของทหารเวียดนามเฮงสำลินได้ และทหารของกัมพูชาส่วนหนึ่งจึงตัดสินใจยกธงขาวขอลี้ภัยในประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งขออาศัยอยู่ตามสันเขาพนมดงรักติดกับพรมแดนไทยด้านจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อหาจังหวะและโอกาสบุกเข้าโจมตีทหารเวียดนามเชื้อสายของเฮงสำลิน แต่ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าประสบการณ์การรบและยุทธวิธีการรบที่แย่กว่า จึงทำให้ทหารกัมพูชาพ่ายแพ้ทหารเวียดนามครั้งแล้วครั้งเล่า มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน จากการพ่ายแพ้ของกองกำลังทหารกัมพูชานี้เอง ทำให้ทหารเวียดนามเฮงสำลินคิดการใหญ่ นำกำลังบุกเข้ายึดเนินต่างๆของแผ่นดินไทยไว้ในอุ้งมือของพวกมันหลายจุด แต่ละจุดแต่ละเนินนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะเนินต่างๆเหล่านั้นล้วนเป็นเนินสูงคมเป็นเนินที่ได้เปรียบทางด้านยุทธวิธีทางทหารเป็นอย่างมาก และการเข้ามาปรากฏกายภายในแผ่นดินไทยของกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินในครั้งแรก หน่วยข่าวกรองของฝ่ายไทยได้ตรวจพบเมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดแรกที่กองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินนำกำลังบุกเข้ายึดไว้ได้คือ ช่องพระพไลตำบลสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แต่ทหารเวียดนามเฮงสำลินก็ยึดได้ไม่นานเพราะถูกทหารไทย กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองและทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยบุกเข้าโจมตีและยึดแผ่นดินบริเวณนั้นกลับคืนมาได้เป็นผลสำเร็จ และในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดทหารเวียดนามเฮงสำลินปรับกลยุทธ์นำกำลังของทหารบุกเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งการบุกเข้ามาในครั้งนี้ตรวจพบได้ที่เนินห้าสามแปดช่องโอบกช่องเมคาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ และบ้านตาตูมกิ่งอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์และเนินสี่ร้อย บ้านขยองช่องพริกบ้านตะเวงตำบลจรัสกิ่งอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เช่นกัน และทั้งสามพื้นที่ที่ผม ได้กล่าวมาในข้างต้นกองทัพบกไทยโดยกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองได้เป็นเจ้าภาพ นำกำลังพลเรือนตำรวจทหารฐานพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยปราบปรามผลักดันจนราบคาบไปแล้วครั้งหนึ่ง จากนั้นหนึ่งปีต่อมาคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยความมั่นคงและหน่วยข่าวกองของกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สอง ก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ กองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินได้คิดการใหญ่ รุกเข้ามายึดเอาเนินต่างๆของแผ่นดินไทยไว้เป็นฐานที่มั่นทางยุทธวิธีหลายจุดเช่น ที่ผาหมออีแดงภูมะเขือ ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษช่องอานม้าเนินสามห้าสองเนินสามแปดสอง เนินสามเก้าหกเนินห้าร้อยภูถ้ำเจียเนินสี่ร้อย เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกเนินสี่เจ็ดเจ็ดเนินสี่เก้าหก เนินห้าหกห้าเนินหกร้อยเนินหกสองสอง เนินหกเจ็ดเจ็ดเป็นต้น สรุปแล้วแนวชายแดนของภาคอีสานตอนใต้ทั้งหมด ถูกกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินรุกเข้ามาหลายตารางกิโลเมตร ในการรุกข้ามพรมแดนไทยเข้ามาของกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินในครั้งนั้น หน่วยความมั่นคงของฝ่ายไทยได้วิเคราะห์ว่า เป็นไปตามแผนการที่ผู้นำสูงสุดของประเทศเวียดนามในขณะนั้นกล่าวไว้ คือแผนยวนยึดไทย เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งหลังจากที่กำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินบุกเข้ายึดกัมพูชาได้เป็นผลสำเร็จ ผู้นำสูงสุดของเวียดนามได้ประกาศก้องบอกกับชาวโลกที่กรุงฮานอย เมืองหลวงของเวียดนามว่า กองกำลังทหารเวียดนามสามารถนำกำลังพลที่มีอยู่ในกรุงพนมเปญบุกเข้ายึดกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยได้ภายในสองชั่วโมง จากคำพูดดังกล่าวของผู้นำสูงสุดประเทศเวียดนามในขณะนั้น และด้วยภาพที่ปรากฏชัดในขณะนี้ กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สอง จึงได้กำหนดแผนยุทธการ ดี แปด และแผนยุทธการ ดี เก้า ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยสามสิบ ในห้วงระยะเวลาสองปีที่ผมได้เอ่ยถึงนั้น กองทัพบกไทยโดยกองทัพภาคที่สองได้ส่งกำลังทหารจากกองพันกองพลต่างๆ รวมทั้งหน่วยรบพิเศษอีกหลายหน่วย และกองกำลังทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยเข้าไปในพื้นที่อีกหลายพันนาย และผมนนท์นาวินผู้บรรยาย เป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกส่งเข้าไปในสมรภูมินรก เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมจึงได้รู้ทุกเรื่องราวและเหตุการณ์การสู้รบในสมรภูมิเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ถ้าท่านผู้ฟังพร้อม ผมจะพาท่านผู้ฟังเดินทางไปที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ยุทธการนรก เราเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ